สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังทำป้ายกันผู้จะมาเชียร์น้องๆนะคะพรุ่งนี้น้องจะสอบคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
อืมนั่ง
ก็ตอนนี้บุ๋มบิมก็กำลังออกแบบอยู่เต็มที่ค่ะ จะไปเชียร์เด็กๆกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บุ๋มบิมทำอะไรคะ
ซักผ้าอยู่มั้งคะ <laughs> ถือปากกากับฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ
อ๋อจะไปก่อม็อบ
เขียนป้ายไป ใช่ค่ะ ไม่ใช่ จะไปเขียนป้ายไปเชียร์น้องกันนี้ค่ะ
อ่า
สอบนิตินะคะ สอบนิติแล้วก็เลยมีคำถามมาวัดความรู้กันนะคะ ว่าค่าเช่าเป็นอะไรคะ
จ้ะ ค่าเช่าก็เป็นค่าเช่าบ้านหรือเปล่าคะค่าเช่าบ้านอะไรอย่างนี้เรื่องหนี้ปะคะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ค่าเช่าเป็นสาวเชียงใหม่
ฮะเอิ่ม <laughs> โอเคค่ะอย่าไปสนใจเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ลง เดี๋ยวเราจะถ่ายลงอ่าลง Facebook กันนะพรุ่งนี้ว่าบรรยากาศเป็นยังไง เพื่อว่าตอนนี้เด็กๆ เด็กๆทุกคนก็กำลังตื่นเต้นเครียดอะไรแบบนี้
หน้าดำคล้ำเครียด
<laughs> ก็ให้น้องๆทุกคนมีสติมีสมาธินะคะ พี่ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ขอให้อ่าเสด็จพ่อรอห้าแล้วก็ท่านมั่วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่น้องเนี่ย นับถือเนาะพี่ก็ขอเป็นกำลังใจไอ้ยะ